มือเบสมากความสามารถครับ
เหมือนทุกคนแบบกายภาพ
กายภาพกาย <laughs> เขาแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ แต่พอเห็น feedback ปุ๊บอะมันเกินคาดอะแล้วมันยิ่งแบบ
ใจฟูอ่ะ
ใจฟูเลยอะ
เราเหมือนเราเข้าใจ แฟนคลับในอีกมิติที่มันลึกเข้าไปอีกเนาะ
รบกวนลูกค้าทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับจำนะครับ นักร้องนำวง Evening Sunday ครับ
สวัสดีครับนุครับผมเป็นมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับเซฟครับมือกลองครับผม
สวัสดีครับเบสครับมือกีตาร์ครับสวัสดีครับกันกันครับมือเบสครับ จริงๆเราก็เหมือนค่อยๆฟอร์มวงกันมาเนอะอ่าเริ่มจากพี่นุอะไรเงี้ยแล้วค่อยแบบมี
เป็น
อ่าเป็นสามเป็นสามคนนี้ แล้วก็คือผมก็มาออดิชั่นเข้ามาเป็นมือกีตาร์ของ Evening Sunday ครับ จริงๆเล่นกีตาร์มาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ประถมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเล่นตามงานโรงเรียนทั่วไปอ่ะมีโอกาสได้มา cast อะไรอย่างเงี้ยก็ลองแบบมาลองดูอยู่ดีก็ได้แบบงงๆนะครับ ได้แบบงงๆจริง
เก่งขนาดนี้ไม่ได้ได้ไง
เฮ้ยไปพูดดี พูดดี
โอเคสำหรับเซฟนะครับ เล่นดนตรีมาตั้งแต่ มัธยมเหมือนกันครับ คือตอนนั้นอ่ะฟอร์มวงกับเพื่อน และพอดีอ่ะเพื่อนจับจองตำแหน่งอื่นๆไปหมดแล้ว เหลือแค่มือกลองก็เลยได้มาเรียนกลองครับผม แล้วก็มาจบที่ตรงนี้ครับ
เล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆครับผมแล้วก็เหมือนแบบก็ชอบตั้งแต่เด็กเนี่ยก็เลยแบบเลือกที่จะเรียนดนตรีมาครับผมก็คือเล่นเป็นแบบเครื่องมือเอกก็คือเปียโนครับผม
สายตรงเลยคนนี้
พี่นุพี่นุจบมหิดล
ใช่ใช่
จบเปียโนคลาสสิก
เปียโนคลาสสิก
คลาสสิกครับผม
โอ้โห ก็คือถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่า backbone เป็นอาจารย์ของวงเราแล้วกัน ใช่ใช่
ทุกคนก็คอยช่วยกัน
ส่วนผมก็ร้องเพลงมาเรื่อยๆครับ ร้องเพลงแบบสเปะสปะไม่ได้เรียนร้องเพลงจริงจังอะไรเงี้ยมีผู้ใหญ่ก็คือพี่ก้อง ก็หยิบยื่นโอกาสให้ แล้วก็ส่งเราไปเรียนร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้ลองฝึกร้องแบบจริงจังอะไรเงี้ยครับ ทุกคนร้องเพลงได้หมดเลยนะ ใช่
แต่สาเหตุที่ต้องมีนักร้องนำ
ก็ร้องได้ไงแต่ไม่ได้
ร้องร้องได้แต่อาจจะทำตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ได้โชว์ศักยภาพของทางด้านดนตรีไปใช่
ร้องได้แต่ไม่ร้องดีกว่า
<laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เล่นกีตาร์ดีกว่า
อ่า
คือจริงๆเราก็เคยแบบ
มีคิดเล่นๆกันอยู่นะ
ว่าแบบไปทำงานไหมเราแบบจับฉลากอะไรเงี้ยคนนี้เล่นอะไรดีวะ
จินตนาการแล้วน่าจะไม่รอด
จินตนาการแล้วน่าจะไม่รอด
น่าจะ ไม่จบเพลงอ่ะเออครับ
คือตอนแรกเป็นแบบมือเบสหรือเป็น backup อะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายแล้วทางพี่ก้องแล้วก็ทางเราเนี่ยก็รู้สึกว่าต้องการแบบมือเบสที่แบบเป็นแบบคนในวงขึ้นแบบเป็นประจำด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบหาว่าแบบใครดีอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยได้กันกันมา
แล้วกันกันมันเล่นเบสอยู่แล้ว คือเล่นพอเป็น
อืม
ใช่ แล้วก็เหมือนก็ไปเรียนเพิ่มก็ทำให้สามารถแบบว่าฟอร์มวงเล่นด้วยกันได้แบบว่า
ใช่
ก็ก็ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับ
ใช่ส่วนคนนั้นก็เป็นมือเบสมากความสามารถครับ ถ้าเขาไม่เล่นเบสเขาสามารถเต้นได้อ่า step step เขาดี
อดีตอดีตแบบ
<laughs> เขามี groove อยู่ในหัวใจ
ต้อง insert ภาพที่กันกัน
ไม่
เอาไม่
<laughs> มันจะทำร้ายเกินไปหรือเปล่านะ
ไม่รู้ได้หรือเปล่า จริงๆมันก็เคยมีงานที่เราได้มีโอกาสไปเต้นเหมือนกันนะ
เออ อ่าอ่าใช่ใช่
แต่คือพอมาดู feedback ใน
แต่
Twitter ปุ๊บอะก็คือเหมือนทุกคนโดนกายภาพ
กายภาพกาย
งอกแงก
<laughs> ไปเต้นแอโรบิกดีกว่า เหมือนเต้นแอโรบิก คิดอยู่นานมาก
ใช่
pitching ประชุมกันแบบนานมากพี่
หลายหลายเดือนเลย
หลายเดือนหลายเดือนสรุปได้ชื่อ Evening Sunday มา เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เราจะนัดซ้อมวงกันตอน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ตอนเย็น
ตอนเย็น
ใช่ แล้วก็ชื่อมันก็ให้ feel อบอุ่น ความอบอุ่นเหมือนผู้ชายอบอุ่นอะไรอย่างงี้ ใช่
ใช่พอพูดถึงแบบ evening Sunday มันก็จะไปมี mood ความแบบ
เฮ้ย
กลมๆ
เออความแบบสบาย
ใช่
cozy เออ
ใช่ใช่
สบายอะไรเงี้ย
สบายๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นใช่ครับ โอ้โห เยอะ
อะไรนะตอนนั้นกำกำกำเด็บ
กำกำ
ยูเทิร์น
ยูเทิร์นวง Just Kiddo
อ่า
อ่า มี
ก็ Evening Sunday แหละ
Evening Sunday แหละ work สุด ใช่
คือก็ซ้อมกัน
เป็นปีนะ
หนักพอสมควรใช่เป็นปีนะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมา
คือจริงๆก่อนที่เราจะมีเพลงของพวกเราเนี่ยพวกเราก็แบบเหมือนทำ cover เพลงพยายามจะหาเพลงที่แบบเออพวกเราชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
cover
แล้วมันเข้ากับพวกเรา
เออแบบ เป็นแบบทั้งการฝึกด้วยแล้วก็เป็นเหมือนเก็บเพลงอ่ะว่าง่ายๆนะ
แล้วก็แบบได้ลองหาแบบ identity ของแบบแต่ละคนด้วยว่าแบบเออแบบแต่ละคนแบบ
อ่าใช่
ชอบแนวไหน
มีดี เอ็น เอ ยังไงแล้วก็แบบพอเอามาผสมรวมกันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบได้อีกภาพหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่า คือจริงๆวงเราไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องไปเป็นแบบแนวไหนนะจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเป็น identity ของพวกเรามากกว่าคือแบบคือพวกเราอาจจะชอบแบบดนตรีประมาณนี้ sound วงประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยจังหวะประมาณนี้
ด้วยผลงานเพลงส่วนใหญ่ที่ออกไปตอนเนี้ยคือมัน based on story ของซีรีส์ครับ
อ่าใช่
เลยยังไม่ได้โชว์
ความเป็นตัวเอง
identity ของตัวเอง เพราะฉะนั้นแต่ว่าแบบใช่เราก็ทำเต็มที่เพราะว่าเราก็จริง
ใช่ อ่า
ๆ เราก็ยังงมงๆกันอยู่ด้วยว่าเราจะทางไหนดีอะไรเงี้ย
อืมแล้วก็เหมือนแบบเวอร์ชันเล่นสดอะไรเงี้ยเราก็พยายามปรับให้แบบเหมือนเข้ากับพวกเรามากที่สุดเพราะว่าแบบ
ใช่
ในซีรีส์อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบอิงตาม mood อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอเวลาเราเล่นเองเงี้ยเราแบบอยากปล่อยของบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใช่
เออก็ก็เลยแบบ
ใช่
แต่
ก็เลยแบบมีแบบ arrange บ้าง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะ represent พวกเราจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเพลง One Last Chance ป่ะ
อืม
ที่พวกเราน่าจะเวลาเล่นแล้วจะอินมากที่สุดอ่ะ
ใช่ใช่
มันน่าจะเป็น feel นั้น
เพลงอะไรครับ
มันมันก็คือเพลง เพื่อนธรรมดานั่นแหละครับแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราอ่ะเคยมีเพลงที่ปล่อยมาก่อนเพื่อนธรรมดา
อ่า ก็คือ
จริงๆมันคือเพลงเมลเบิร์นครับ
อ่า
ที่เป็น cover
คือมันเป็น อ่ามันเป็นเป็น cover version ซึ่งอันนั้นมันเป็นแบบเหมือนเราทำดนตรีกันใหม่ด้วยเนาะ
ใช่เป็น cover
ใช่
เหมือนทำเอามา cover กันใหม่มา rearrange ดนตรีกันใหม่มันก็แบบเมลเบิร์นมันก็คือเป็นหนึ่งใน identity ของพวกเราว่าแบบวงเราก็จะมีสไตล์ประมาณนั้น
ใช่
นะฮะแต่เพื่อนธรรมดาก็เป็นเพลงแบบแอบชอบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่าใครที่ฟังกันแล้วก็สามารถแชร์ได้นะครับ
อ่า หรือใครยังไม่ฟังก็ไปลองฟังดูได้นะครับผม
อ่าเดี๋ยว
ผมไม่มีครับนี่
เราดอสอย่างนี้เลย
เราดอสอย่างนี้เลยเราเล่นเราเล่นก็มีแหละตอนมัธยมอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าแอบชอบเพื่อนแต่แล้วเราก็ไม่ได้มีโอกาสบอกเขาสักทีอะไรอย่างงี้เพลงเนี้ยมันทำให้เรา flashback และสามารถดึงอารมณ์ตรงนั้นอะมาร้องในเพลงได้อะไรเงี้ยคนที่น่าจะ relate ได้ดีที่สุดคือคุณคุณกันกันนะที่ไม่ได้มาวันเนี้ย
อ๋อใช่ครับ
เขาแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่
แอบชอบ
เหมือนเขาพูดมาตลอดนะแต่ว่าเหมือนอีกฝ่ายไม่รับรู้ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้เต้าคลั่งรัก
ไอ้ต้าข้างรักเดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสนะครับต้องให้เขามาอธิบายเองอ่าใช่ใช่ใช่
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
ซีรีส์เรื่องนี้เกี่ยวกับวัยรุ่นที่แบบว่าวุ่นรักอะฮะก็ตามชื่อเลยว่าวุ่นรักนักจิ้นก็แบบว่าเราไม่ใช่มีแค่คู่วายแต่เราแบบดำเนินเรื่องด้วยคู่ชายหญิงก็คือแบบตัว
แก๊ป
แก๊ปกับน้ำว้าที่เป็นวงดนตรีแก๊ปก็มีวงดนตรีแล้วเพื่อนก็แบบว่าเจอนู่นเจอนี่ทำให้เกิดเรื่องราวหลาย ๆ อย่างครับผมตัวบางคนก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะไปชอบใครดีหรือยังหาตัวเองไม่เจอหรือยังตัดสินใจอะไรไม่ได้
คือมันมีหลาย storyline เนอะก็คือแบบมันก็มีทั้งเรื่องราวของแบบสาววายเรื่องของเป็นแบบการเป็นแฟนคลับ
ใช่
การแบบติดตามแล้วก็มีเรื่องราวของการทำความฝัน
ความฝันในเรื่องของแบบสาววายแล้วก็ในเรื่องของวง Evening Sunday ด้วย
เหมือนมันมันไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
อืมเหมือนแบบมันโคจรมาเจอกันแล้วก็แบบพากันไปอย่างเงี้ย
ครับ
มีจุดใกล้เคียงและจุดที่
ที่ไม่เหมือน
เราต้องไป work
ใช่
ใช่ใช่
ต้องไปเข้าใจตัวละครเพิ่มขึ้น อย่างของแก๊ปก็คือเป็นเด็กหนุ่มที่แบบว่ามีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้อง ซึ่งก็โอเคพอจะ get feeling ของความที่แบบ อยากจะไปเดบิวต์ออกเพลงอะไรอย่างงี้ ในส่วนของที่เราจะต้องไป work เพิ่ม คือเราต้องไปเข้าใจตัวน้ำว้าอะไรเงี้ย เราต้องปรับ mindset ของการที่แบบ ลงไปเป็นคนดูบ้าง ลงไปเก็บข้อมูลเข้าไปเข้าใจของตัวละครอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่
ของ Nice มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่แบบเราก็ต้องไป work เพิ่มด้วยเหมือนกัน เพราะว่าด้วยด้วยด้วย conflict ของตัว Nice อะครับผมคือแบบคือเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีความแบบไกลจากตัวเราเนี่ยซึ่งเราก็ต้องแบบลงไป work มากขึ้น หรือบางทีเราก็ไปคุยกับเพื่อนที่แบบเออมีความเชื่อใกล้ ๆ กับ Nice ว่าแบบเออแบบเขาคิดอะไรยังไงแบบไปแบบไปลองศึกษาเขาดูเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มาตีความในแบบของเราที่แบบเล่นเป็น Nice อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าใน part ของหมู่มวลที่เป็นวงอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันมันมีบางทีที่แบบมันรั่วออกมาความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยเพราะด้วยซีรีส์อันเนี้ยมันเป็นซีรีส์แบบ comedy เออซึ่งมันต้องแบบอาศัยความโบ๊ะบามากเลย แล้วก็แบบทุกๆคนก็คือแบบโบ๊ะบากันเก่งมาก
ของผมนะครับที่เล่นเป็นตัวไมโทเอาจริงๆมันค่อนข้างแบบว่าแตกต่างกับตัวเองเยอะพอสมควร เพราะว่าตัวไมโทมันก็จะเป็นคนแบบใสๆซื่อแบบอ่าแล้วก็แบบว่า ไม่ค่อยรู้ใจตัวเองเท่าไหร่ในเรื่อง ถ้าเป็นตัวเองเราค่อนข้างมั่นใจกับการตัดสินใจใน เรื่องพวกนี้
สำหรับตัวฟอร์ดนะครับ ก็จริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ๆ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ตัวฟอร์ดเนี่ยมันจะมีความที่ คือจะบอกว่ามันมี passion ที่รุนแรงเนอะแบบว่าแบบ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักมากๆ ก็คือการเล่นกีตาร์มีฟอร์มวงอะไรเงี้ย แล้วยิ่ง ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันยิ่งแบบได้ทำงานกับไอดอลเป็นของมันอีก แบบเจอพี่โชกุนอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบว่าจากเด็กที่มันมี passion อยู่แล้วอะแล้วยิ่งได้มาทำงานกับคนที่แบบ มันชอบมากๆเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ย เออมันก็ยิ่งแบบบวกแบบเหมือน up แบบได้ buff อะเหมือนได้ buff แบบจากไอดอลอะไรเงี้ยแล้วแบบได้ทำงานกับไอดอลมันก็เลยยิ่งแบบ โหยิ่งล้นไปใหญ่เลย แต่มันก็ยังมีความแบบเป็นดาบสองคมเหมือนกัน พอเราทำงานอะไรที่มันเต็ม passion มากๆเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่ทำให้แบบ คนที่มันมี passion เนี่ยแบบหมด passion ไปได้อ่า พูดได้หรือเปล่า ก็ต้องไปรอติดตามนะครับว่าจะเป็น อี พี ไหนที่เกิด conflict นี้เกิดขึ้น
ส่วนตัวกรีนก็จะเป็นแบบคนที่คอยแอบรัก
เข้าไปเลย อ่าพูดให้ให้ให้คนนี้พูดถึงกรีนดีกว่าเพราะว่าเขาน่าจะเข้าใจตัวละครนี้
อ่า
ใช่
ตัวกรีน
สนิทกันสนิทกัน
ก็ค่อนข้างจะแบบว่าแอบชอบเพื่อนคือแต่ก็ไม่กล้าบอกสักที คือเหมือนการสารภาพรักเพื่อนอ่ะ
อืม
คือมันยากมากนะ เพราะว่าเพื่อนเราจะมองหน้ากันไม่ติดอันหนึ่งอาจจะสมหวังก็ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่มันก็
อ่า
ถ้าผิดหวังล่ะ
จะคุ้มเสี่ยงหรือเปล่า
อืม
มากกว่า
สำสำหรับสำหรับไม้โทแล้วกันนะสำหรับไม้โทอ่ะ
ไม่ เอาไม่โทรเหรอฮะ ไม่โทรอาจจะคุ้มครับ
จะคุ้มหรือเปล่าก็ต้องติดตามรอในซีรีส์วุ่นรักนักจิ้นนะ
ใช่
ขยันหยอด
ก็แบบฉากที่อย่างที่ตัวฟอร์ด
อืม
เล่าเมื่อกี้ครับเป็นผมว่าเป็นฉากที่แบบว่า
อืม
น่าติดตามมากๆเหมือนกัน
อ่า เป็นฉากที่เหมือนเป็นฉากที่เข้มข้นแล้วกันในเรื่องของ
ถือว่าเป็นจุด
อารมณ์
จุดพีคได้ไหมเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเหมือนเป็นหนึ่งในจุดพีคของฟอร์ดแล้วกัน
เรื่องนี้มันมีแบบ เศร้าเสียใจมิตรภาพทุกอย่างเลยปนอยู่ในเรื่องเดียวก็อยากให้รอรอชมครับผมใน
อืม
อี พี หลังๆ คือเยอะมาก
เอาจริงเหมือนแบบค่อนข้างชอบนะเพราะว่าแบบมันมีในเรื่องของวงใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องของแบบมิตรภาพในกลุ่มอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแบบเป็นยังไงก็อยากให้ลองดูกันจริงๆครับ
ก็หลังจากผ่าน การถ่ายทำอะไรใดๆมาเจอสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบมีความท้อแล้วเราก็แบบฟุ้งซ่านอะไรไปเรื่อยใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆว่า feedback จะเป็นยังไงเราแค่รู้สึกว่าอยากให้มันออกสู่สายตาคนดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็น feedback ปุ๊บอะมันเกินคาดอะแล้วมันยิ่งแบบ
ใจฟูอ่ะ
ใจฟูเลยอะชอบอ่านคอมเมนต์แฟนคลับที่เขาเข้ามาแซวเราหรือเข้ามาแบบหยอดมุกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกดีแล้วก็สนุกมาก
ใช่ แล้วบางคนคือแบบมีการ
ใช่
วิเคราะห์ปมด้วยนะว่าเฮ้ยตัวละครนี้ทำไม
เดาเดา
ทำไมเขาแบบ
อืม
คิดอย่างนี้อะไรเงี้ย คือเราเห็นมุมมองของแฟนคลับที่แบบ เฮ้ยเขาวิเคราะห์เนื้อเรื่องไปกับเราเขาแบบพยายามจะแบบเดาว่าตัวละครนี้จะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยเออมันก็อ่ะ spoil หน่อยแล้วกัน <laughs> พิมพ์ไป spoil
นิดนึง
เออแล้วก็เราก็แบบ
พี่เองเลยนะ
เออเดี๋ยวรู้ อี พี สิบแล้ว
มันมีหลายแบบ
เออใช่
อย่าง part ของความฝันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าพูดถึงเรื่องวงในมุมของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ทำตามความฝันอยากพาวงไปสู่ระดับประเทศอะไรเงี้ยคือ มันมีเส้นทางที่จะไปถึงความฝันอะหลายเส้นทางมากเลยบางเส้นทางก็ยากบางเส้นทางก็ง่ายสุดท้ายแล้วเราจะได้เรียนรู้ กับเส้นทางที่เราเลือกครับ
ถ้าจากซีรีส์เนี่ยเหมือนเราก็ได้เรียนรู้มิตรภาพจากหลายๆ storyline ของในเรื่องเหมือนกันนะเหมือนเราเรียนรู้จากตัวละครเรียนรู้จากเรื่องราวของซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือแบบแม้กระทั่งในเรื่องของมิตรภาพระหว่างแบบแฟนคลับ
ใช่
ใช่เพราะว่าอย่าง Evening Sunday เนี่ยเหมือนหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีแฟนคลับแรงต่างแล้วซึ่งแบบมันก็เหมือนมันก็สอนสอนตัวพวกเราด้วยเหมือนกันว่าแบบเออการสร้างสรรค์ผลงานออกไปยังไงให้แบบเราแบบไม่เหมือนแบบไม่ได้ทรยศพวกเขาอ่ะมันแบบตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานออกไปอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเออเราก็ได้ข้อคิดด้วยจากการที่แบบเราแสดงเองแล้วก็จากการที่แบบผลงานมันถูกปล่อยออกไปด้วยครับเหมือนเราไปเรียนรู้แบบในเชิงมุมมองของแฟนคลับมากขึ้นด้วยแล้วก็แบบในมุมมองแบบเออแบบในหลายๆเรื่องเนี่ยคือแบบเขาแบบตั้งใจทำด้วยแบบความรักต่อศิลปินแบบแต่ละคนจริงๆอะไร
พอเราได้แบบแสดงเรื่องนี้ไปเสร็จแบบเหมือนถ่ายทำกันเสร็จเนี่ยเราเหมือนเราเข้าใจ แฟนคลับในอีกมิติที่มันลึกเข้าไปอีกเนาะเหมือนพอเราแบบได้รับของจากแฟนคลับหรือว่าเหมือนเป็นของ handmade จากแฟนคลับเงี้ยโหเราเรารู้เลยว่าเขาแบบตั้งใจตั้งใจทำให้เราจริงๆอะไรเงี้ยเราก็แบบซาบซึ้ง
มันใจฟูอะมันใจฟู
มันมันเหมือนกับหลุดออกมาจากบทที่เราเคยอ่าน
เออใช่ใช่จริงจริงจริง
แล้วก็แบบเฮ้ยอ๋อมันเป็นเรื่องจริงนี่
เออมัน
มันไม่ใช่มันไม่ได้แค่เป็นบทที่
เขียนขึ้น
มาเอง
ใช่
การแสดงมันแบบมันมีอะไรต่างๆแบบมาค่อนข้างแบบให้ direction เราประมาณหนึ่งแล้วว่าโอเคแบบตัวแก๊ปมันจะมีเส้นแบบนี้มันจะแบบอะไรอย่างนี้ฟอร์ดมีอย่างนี้ไม้โทอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งมันก็เราก็มีอะไรให้เกาะแล้วก็ไป work ต่อเพิ่มแต่ว่าใน part ของดนตรีเงี้ย
คือคือ part ดนตรีมันก็ เอาจริงแอบยากนะเพราะว่าเราฟอร์มวงมาจากจุดเริ่มต้นน่ะ ยากมากนะตอนแรกเรามีสามคนเราแบบค่อยๆแบบว่าพัฒนาเริ่มเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น กว่าจะมาถึงตอนนี้ก็เหนื่อยกันมากเหมือนกัน
กว่าจะประกอบร่างแบบมีสมาชิกครบแล้วแล้วก็แบบทำดนตรีแบบพัฒนาฝึก skill ต่อไปอีกอะไรเงี้ยครับผม
มีสมาชิกครบแล้วสมาชิกหายไปเอามาแปะอีกแล้วก็ผู้จัดการวงหายไป
หายไปผู้จัดการกลับมา
ผู้จัดการกลับมาแล้วก็น่าเอาไปทำซีรีส์อยู่กันนะ ก็เอออะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ side story ของ Evening Sunday
กว่าจะ Evening
กว่า
จะเป็น Evening
มีพวกเรื่องโควิดด้วยเนาะมันก็ทำให้เราแบบ กว่าจะได้มาซ้อมทีนึงหรือว่ากว่า
หายหายไปหน่อย ออกกองด้วยอะไรเงี้ย
ออกกองด้วยมันก็เหมือนมีอะไรที่มันยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
แต่แต่พวกเราก็เหมือนแบบพยายามกันผ่านจุดนั้นกันมา
เข็นกันไปเข็นกันไป
เข็นใช่ช่วยกันเข็นกันไป
คือแบบยอมรับเลยว่าช่วงโควิดพวกเราก็ท้อกันมากๆพอโปรเจกต์มันโดน freeze เนี่ยมันเคว้งอ่ะพี่ใช่ไหมแล้วเราก็แบบก็ต้องช่วยกันเข็นให้เราแบบ
อืม อืม
keep ซ้อม keep เล็งไปถึงอะไรบางอย่างข้างหน้าเนี่ยแหละเออน่าจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่แบบ
อ่าใช่ ใช่ที่ที่เป็นอุปสรรคทั้ง part แสดงด้วยแล้วก็ part แบบการทำดนตรีด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ part ดนตรีด้วยใช่ใช่
ไม่เอาแล้วเป็น
มันไม่ได้เชิงไม่เอาแล้วนะ
มันแค่หมดหมดนะมันเหมือน
อืม
มันเซ็งจนแบบว่าใช่ท้อแท้
มันมันท้อแท้ใจมากกว่าแบบเออแบบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออ
คือถ้าดนตรีคือเหมือนพวกเราก็สนุกกับการเล่นดนตรีอยู่แล้วอะซึ่งเราก็เล่นได้แต่พอมันไม่มีเป้าหมาย
อืม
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 ไม่มีจุดหมายมันก็ทำให้เราแบบว่าก็หมดกำลังใจแหละฮะ
อืม
อืม
แต่พอเราได้มีงานไปเจอแบบ
เออ ทุกคน
<laughs> เจอทุกคน
เอาจริงมันสนุกนะการแบบว่าได้เล่นดนตรีแล้วมีคนฟังเยอะๆอะมันมัน
เออมัน ใช่
ใช่ใช่
คนละมูดกับห้องซ้อมมากเลย
เนี่ยแบบมีป้ายฟงป้ายไฟไฟดงไฟดาวโบกไม้โบกมืออะไรเงี้ยแบบ
ใช่ใช่
เออแบบ
เออมัน
รู้สึกว่าอยากเล่นอีกหลายๆงานนะ
อืม
ใช่
อยากแบบให้มีแบบเดือนหนึ่งสักหกสิบวันแล้วก็แบบ <laughs> มันจะออนไม่ได้ <laughs> แล้วก็
ไปไปเย็นเนี้ยเบาๆกินข้าวกันเถอะกินข้าวกันเถอะ
กินข้าวอ่ะกินข้าว
อ่ากิน
อ่ากิน
กิน
ข้าวนั่งคุยกัน
ข้าว
เบา
ครับ
แล้วก็เหมือนเวลาก่อนเล่นอะไรเงี้ยก็จะแบบมาแบบรวมพลังกันบ้างเลยว่าแบบเออแบบ
ๆอ่า
ไอ้นี่แบบเต็มที่กันอะไรเงี้ยขึ้นแบบขึ้นไปสนุกกันบนเวทีอะไรเงี้ยครับ
ผิดถูกไม่เป็นไร
อืมเอาให้มันแบบ
ใช่
เต็มที่
สถานการณ์บนเวทีแบบให้แบบเหมือนบรรยากาศ enjoy อ่ะ
ให้ทุกคนสนุกเออให้ทุกคน enjoy มาก
ถ้าคนคนดูที่อยู่ข้างล่างเนี่ยแบบเห็นพวกเรามองกันเนี่ยอ่ะ
ฮะ
ใช่แล้ว
รู้ละอย่าเฉลยดิอย่าเฉลยดิอย่าเฉลยดิ
เขาก็แบบในหูเงี้ยรู้ว่ามันผิด
ตัวแก๊กนะ
<laughs> ก็จะมองกันละ
ใช่
เอ้ย
คือมันด้วยความตื่นเต้น
บ้าง ใช่
ใช่
แล้วก็สถานการณ์ที่มันไม่คาดคิดมันทำให้เกิดปัญหาแบบ
ใช่
เพราะเหมือนแบบ
ผุดขึ้นมาได้ตลอด
มันไม่เหมือนในห้องซ้อมไงในห้องซ้อมแบบเราซ้อมจนมั่นใจแล้วแต่แบบพอออกไปข้างนอกปุ๊บแบบมันมีหลายปัจจัยอีกที่
ไม่เหมือนในห้องซ้อมเลย
ใช่
แบบพอไปเจอหน้างานปุ๊บมันแบบมันเหวออะไรเงี้ยอืม
ใช่ ใช่แต่หลักๆนี่น่าจะมาจากคอม
ใช่
Data นะเนี่ยต้องต้องเปลี่ยนใหม่แล้วมั้งเนี่ย
อ้าย
ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วมั้งเนี่ยคอม
ถ้า
รบกวนลูกค้าทุกคนด้วยนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ ครับ
Data เนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ครับ จ้าง
คอมใหม่
จ้าง Evening Sunday ได้นะครับ
งานล่าสุด
อ่าอย่างงานล่าสุด
เออ อันนั้นอันนั้นแผลใหญ่มากๆไหม
มัน มันเหมือนเป็นเป็น
มันไม่เชิงแผลแต่เหมือนแบบในความผิดพลาดทางเทคนิคเนี่ยที่แบบ
อ่า
อ่า
เหมือนกับว่าพอ
ที่แบบ
มันเราจะมีแบบ Data ในคอมเนี่ยคอยแบบเปิดซับเสียง
อืม
support ด้วยอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วแบบพอตอน
อืม
sound check อะไรต่างๆอ่ะเรียบร้อยแบบออกมาปล่อยออกมาได้ดีมากก็คือทุกอย่าง perfect แต่พอแบบเล่นงานจริงปุ๊บอะ Data ไม่มา
ไม่ออก
ศูนย์เลย
เออ
ก็เลยเล่นสดกันร้อย
เราเรา
ก็เลยเล่น
เปอร์เซ็นต์มีแค่ metronome ไว้นับจังหวะอย่างเดียว
เหมือน อืมเหมือนเราก็แบบ ตอนแรกเราก็เอ๊ะแปลกๆทำไมเสียงมันไม่มาหรือว่าแค่ในหูเราไม่มาสักพักหนึ่งรู้แล้วว่ามันไม่ใช่
อืม
ก็เลยแบบเออก็ต้องแบบไปเล่น part อื่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมในแบบให้แบบดนตรีมันแบบกลับมาเต็มเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับผมก็เหมือน
อ่าใช่ คือแต่จริงๆพอผมไปฟัง feedback จากแบบคนหลายๆคนที่ถ่ายคลิปพวกเรามาลงเฮ้ยมัน
มันโอเคนะใช่คือ
ไม่แย่นะ เฮ้ยมันมันคือมันไม่ได้แบบเละเทะขนาดนั้นแต่แบบว่าคือเราก็คิดว่าถ้าสมมติมันมีองค์ประกอบอื่นๆที่ทำให้มันแบบ
คือ ดียิ่งขึ้น
แข็งแรงขึ้นมันก็น่าจะเป็นโชว์ที่ดีกว่านั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แต่ว่าก็ถือว่า
เหมือน เหมือนเจอปัญหาแล้วเราก็แก้ปัญหาณหน้างานไปด้วย
เออ
โอ้ยอย่าดีกว่า
โอ้
<laughs> ขอรับลือ
ก็ เป็นไปได้ก็อย่าดีกว่า
ขอแบบเล่นแบบชิลๆบ้างดีกว่าเล่นตามที่เราซ้อมมาดีกว่าใช่
เออ เล่นตามที่ซ้อม
เออแต่ถ้ามาก็พร้อมแก้
อ่า
ต้องรอดู feedback
ทาง
จากทาง
ซีรีส์อะไรเงี้ยครับผม
ทางซีรีส์แล้วก็ทางผู้ใหญ่ด้วยครับใช่
อืมเพราะว่าถ้ากระแสดีถ้าทุกคนช่วย support ก็วงเราอาจจะได้เดบิวต์ไปต่อครับผม
ไปต่อใช่ใช่ เอาจริงๆก็ อยากทำเพลงแบบที่พวกเราอยากทำ identity ของแต่ละคนจริงๆสักสองสามเพลงหรือว่าอ่าเป็นไปได้
อ่า อยากลองลองแบบว่า
อยากลองดูใช่
อ่า brainstorm กันว่าจะเป็นยังไงเพลงจะออกมาเป็นไงดนตรีเป็นยังไงก็อยากลองฮะคิด
อ่า
อืม
เนื้อเพลงกันเอง
ก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนะว่าเราจะ
อืม
มีทิศทางไปทางไหนต่ออะไรอย่างนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ Impact อะ
Impact เลยเหรอ
Thunderdome
ธันเดอร์โดม
แบบ ศิลปินเบอร์ใหญ่
อ่
เออ
เออ
า
เอามาสักทีอะ
สักสักทีเหรอ
จริงๆก็อยากสักครั้งในชีวิตนะ
อยากลองอยากลอง ก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยมาเจอเราทุกงานเลยใครที่แบบว่าให้กำลังใจเราก็ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้มีพวกเราในวันนี้ได้
แล้วก็ขอบคุณที่รอ
รอ
ขอบคุณที่ตั้งตารอซีรีส์พวกเราแล้วก็วงพวกเราครับผมแล้วก็ให้คอยให้กำลังใจพวกเรามาตลอดให้
นะ
feedback แล้วก็แบบเป็นรอยยิ้มของพวกเรามาเสมอใช่ครับขอบคุณมากๆครับ
อืมอืม ขอบคุณครับผม
ขอฝากซีรีส์วุ่นรักนักจิ้นด้วยนะครับ ก็มี สิบ อี พี นะครับผมทุกวันพุธเวลา สองทุ่มครับ ทาง M Choice ที เอช แล้วก็อย่าลืมติดตาม โอ เอส ที ของพวกเราด้วย
อืม
มีเพลงเยอะมากๆครับในในโปรเจกต์นี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ